สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวหูฟังไร้สายรุ่น True Wireless X10 นะครับ ตัวกล่องเนี่ยมีดีไซน์สวยงามเรียบหรูนะครับ ข้างในกล่องจะเป็นแม่เหล็กนะครับ สามารถเก็บหูฟังโดยที่ไม่ตกหล่นนะครับ นะครับเห็นไหมครับ มันจะดูดเข้าไปเลย ตอนเราทำหล่นนะครับ หรือเปิดฝาไว้เนี่ยเขย่ายังไงก็ไม่ออกนะครับ และตัวกล่องเนี่ย สามารถตั้งโทรศัพท์ได้เวลาเราต้องการที่ตั้งโทรศัพท์แล้วเราไม่มีที่ตั้งนะครับไม่อยากดูหนังอยากดูอะไร นี่ตัวกล่องนี้นะครับ ตั้งได้เลยครับ เห็นไหมครับ และในระหว่างที่ตั้งนะครับ เราสามารถชาร์จมือถือได้ด้วยนะครับ ตัวกล่องเนี้ยมันจะให้แบตเตอรี่มาถึง 3,500 มิลลิแอมป์ 3,500 มิลลิแอมป์เนี่ยเท่ากับแบตเตอรี่ โทรศัพท์ 1 เครื่องเลยนะครับ เดี๋ยวจะชาร์จให้ดูนะครับ เห็นไหมครับ สามารถนำมาใช้ยามฉุกเฉินได้เลยสบายๆนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเชื่อมต่อให้ดูนะครับ ว่าตอนเชื่อมต่อมันเชื่อมต่อกันยังไงบลูทูธมันนี่เราดึงออกจากกล่องแล้วนะครับ ขั้นแรกดึงออกจากกล่อง เปิดบลูทูธนะครับ สำหรับคนที่ยังไม่เคยเชื่อมต่อเลยมันจะขึ้นมาเลย X10 เห็นไหมครับ กดจับคู่นะครับ เชื่อมต่อเรียบร้อย พอเชื่อมต่อเรียบร้อยจะสังเกตได้ว่าข้างบนนะครับ ตรงนี้นะครับ มันจะมีตัวหลอดขึ้นมาว่าเชื่อมแล้วเป็น หลอดของแบตเตอรี่นะครับ เราจะเห็นว่าแบตมันจะเหลือเท่าไหร่นะครับผมจะทำให้ดูนะครับ มันเป็นระบบการเชื่อมต่ออัตโนมัติ เราเชื่อมต่อแค่ครั้งเดียวเนี่ย มันจะจำไปตลอดเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเก็บให้ดูนะครับ พอเก็บปุ๊บดับเลย แต่ลองดึงมาข้างนึงนะครับ ใช้งานทีละข้างก็ได้นะครับ เห็นไหมครับ เชื่อมต่ออัตโนมัติได้เลย หูฟังเนี่ย ระบบเสียงจะแยกซ้ายขวา เบสแน่นมากๆ เสียงก็ใสนะครับ เดี๋ยวเราจะไปลอง เดี๋ยวจะทำเปิดให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมดึงหูฟังออกมากันนะครับ ครับ ให้มันเชื่อมต่อนะครับ ฟังเพลงอยู่อย่างนี้เราอยากใช้หูฟังเราก็ดึงออกมาได้เลยนะครับ นี่นะครับ มาจ่อให้ฟังนะฮะ เบสแน่นเสียงใสมากๆนะครับ นะครับ แล้วหูฟังรุ่นนี้นะครับ สามารถกันน้ำได้ด้วย เดี๋ยวกันน้ำได้จริงไหมเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ น้ำมาแล้วนะครับ เดี๋ยวจะมาลองดูนะครับว่ากันน้ำได้จริงหรือเปล่า เดี๋ยวจะลองเหตุการณ์ให้ดูนะครับ สมมุติเราฟังเพลงอยู่นะครับ แล้วเราเนี่ย เผลอทำตกน้ำนะครับ อย่างนี้เลยโอ๊ยตกไปแล้วสองอันนี้ครับ แต่ทิ้งไว้สักพักนะครับ จะดูว่ามันสามารถกันได้จริงหรือเปล่า เพราะว่าตัวนี้เขาเคลมว่าเขาเป็น IPX7 นะครับ สามารถกันน้ำได้ถึงระดับสูงสุดกันเลยทีเดียวนะครับ พอแล้วครับ เดี๋ยวพังนะครับ เราก็หาทิชชู่ หาอะไรมาเช็ดมันสักหน่อยนะครับ โอเคครับ ดูนะครับ ว่ายังใช้ได้อยู่หรือเปล่า เป็นไงครับ ยังไม่พังนะครับ แช่ได้ปกติเลย ผมเคยแช่นานกว่านี้ครับเป็น5นาที10นาทีขึ้นมาก็ยังใช้ได้ครับ ซึ่งตัวนี้เขาเคลมว่ากันน้ำได้ มันกันได้จริงๆนะครับ อ่ะต่อไปเดี๋ยวเราจะมาดูระยะการใช้งานกันนะครับ อ่ะต่อไปผมจะมารีวิวระยะการใช้งานนะครับ ผมจะเลือกรีวิวจากภายในบ้านนะครับ เพราะลูกค้าส่วนใหญ่ที่ซื้อไปเนี่ยจะใช้งานในบ้านถูกไหมครับ ผมจะเลือกรีวิวจากชั้น1แล้วผมจะเดินขึ้นชั้น2นะครับไป ตอนนี้จะพาไปกวาดนะครับ ขึ้นชั้น2สบายๆ อ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับ เห็นไหมครับว่าไปได้ไกลมากนะครับ สั่งซื้อได้แล้วนะครับวันนี้จากปกติราคา 1,290 บาท ลดเหลือเพียง 590 บาทเท่านั้นนะครับ